เอาหลังคาหน้าบ้านก่อน หลังคาหน้าบ้านข้างบนเนี่ยเป็นเหล็ก6คูณ2ข้างล่างเป็นเหล็ก4คูณ2วิ่งรอบเลย ซ้อนกัน 2 ชั้น เพื่อที่จะซ่อนแผ่นเมทัลชีทหน้าเหล็กเนี่ยเราจะเว้นจอยเพื่อที่จะทำให้รางน้ำเนี่ยเข้าพอดีร่องเลยนะครับตลอดแนวไม่ใช่เหล็กแต่เป็นรางน้ำนะครับที่เราซ่อนเอาไว้ ด้านข้างฝั่งซ้ายของตัวบ้านนะครับเราจะมีท่อรางน้ำนะครับขนาด 3 นิ้วเพื่อที่จะเอาไว้ระบายน้ำตรงนี้เป็นเสาแผงทั้งหมด 5 ต้น มองไปด้านในสุดนู้นนะครับก็จะเป็นเสา4คูณ4นะครับเราตั้งเสาแยกส่วนระหว่างตัวบ้านนะครับ สวัสดีครับ ผมโบสาโรสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพรีโนรัตนาธิเบศร์บางใหญ่หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
คลิปนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 คลิปนะครับ คลิปแรกก็คือคลิปนี้เลย เป็นหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้าน และคลิปที่ 2 จะเป็นห้องครัวหลังบ้าน แต่ต้องบอกนะครับว่าห้องครัวหลังบ้านอันนี้นะครับไม่ใช่ห้องครัว 2 step เป็นห้องครัว step เดียวนะครับ เป็นยังไงอย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการใหม่ ๆ เลย ยังขายได้ไม่กี่หลังเลย แล้วก็นี่ครับมองไปด้านนี้นี่ยังใหม่อยู่เลยทุกอย่างนะครับ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครมาอยู่เลยนะครับ ในซอยนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนมาอยู่นะครับ ต้องบอกว่าเขาเพิ่งสร้างจริงนะครับ โครงการไหนที่ผมได้งานอะไรพวกนี้ผมก็จะช่วยนะครับสนับสนุนและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับสำหรับ AP ก็ต้องขอบคุณจริงนะครับ เราได้งานไม่ว่าจะเป็นพีโน่บ้านกลางเมืองนะครับเซ็นโทรเดอะซิตี้สิ่งที่เราได้มาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่พาราโซยังไม่ได้นะ อยากได้พาราโซ <laughs> เล่าให้ฟังคำๆคลิปนี้นะครับเป็นหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงเมทัลชีท PU สไตล์ loft แบบดิบๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าบ้านใกล้กับหลังคามากๆเลย ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยเรามีอุปสรรคเรื่องการเดนน้ำของข้างบ้านที่เขาเว้นจอยเอาไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยแก้ปัญหากันยังไง เอาหลังคาหน้าบ้านก่อน หลังคาหน้าบ้านข้างบนเนี่ยเป็นเหล็ก6คูณ2ข้างล่างเป็นเหล็ก4คูณ2วิ่งรอบเลย ซ้อนกัน 2 ชั้น เพื่อที่จะซ่อนแผ่นเมทัลชีทผ่านไปผ่านมามองไม่เห็นเลยว่าเป็นแผ่นเมทัลชีทนะครับ เพราะว่าถูกเหล็กเนี่ยตีกรอบซ่อนอยู่ แล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นเหล็ก 4 ซ่อนรางน้ำรางน้ำเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับ แล้วก็ถูกทาสีด้วยสีดำด้าน ตัวของรางน้ำนะครับจะเข้าขนาดของเหล็กเลย หน้าเหล็กเนี่ยเราจะเว้นจอยเพื่อที่จะทำให้รางน้ำเนี่ยเข้าพอดีร่องเลยนะครับ ตลอดแนวไม่ใช่เหล็กแต่เป็นรางน้ำนะครับที่เราซ่อนเอาไว้ ข้างบนอย่างที่ผมบอกนะครับ เราซ่อนแผ่น slope ด้วยจันทัน จันทันเนี่ยเราจะวิ่งทั้งหมด 5 ตัว นะครับระยะห่าง standard ของเขาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวส่วนข้างในเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกแล้วกันมาดูด้านข้างกันก่อนนะครับด้านข้างฝั่งซ้ายของตัวบ้านนะครับเราจะมีท่อรางน้ำนะครับขนาด3นิ้วเพื่อที่จะเอาไว้ระบายน้ำตรงนี้เป็นเสาแผงทั้งหมด5ต้นมองไปด้านในสุดนู้นนะครับก็จะเป็นเสา4x4นะครับเราตั้งเสาแยกส่วนระหว่างตัวบ้านนะครับด้านข้างเวลามองมาก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นเหล็กกล่องรอบเลยตีรอบเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับตามมาครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ด้านข้างนะครับซึ่งเป็นฝั่งขวาของตัวบ้านนะซึ่งเหล็กที่เราใช้กับหลังคานะครับเป็นสีดำด้านนะครับเข้ากับรั้วกันตกด้านบนเลยตรงนู้นซึ่งรั้วกันตกตรงนี้นะครับแล้วก็ด้วยขอบ มีเนียมนะครับที่เป็นสีดำของหน้าต่างอะไรพวกนี้นะครับมันจะ match กับหลังคานะครับซึ่งสีที่เราใช้เนี่ยเราก็พยายามเลือกสีที่เป็นสีกลางนะครับแล้วก็สีดำนะครับคือสีดำเนี่ยเข้ากับทุกอย่างอยู่แล้วนะด้วยโครงเหล็กตรงนี้นะครับตรงชายหลังคานี่จะเสมอกับรั้วเลยบางโครงการเขาเอาให้แค่ครึ่งรั้วบางโครงการสามารถเสมอได้แต่ท้ายสุดแล้วคือห้ามเลยรั้วเลยนะครับเพราะว่าผิดกฎหมายนะครับเพราะว่ามันจะมีหมุดเขตอยู่นะครับว่าบ้านใครห้ามเลยตรงไหนนะตรงนี้เป็นเสาแผง5ต้นเหมือนกับฝั่งนู้นด้านในเป็นเสา4x4ตั้งแยกส่วนระหว่างตัวบ้านด้านนอกของหลังคาจะเป็นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดลึก detail ที่ด้านใน ตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านในนะครับด้านในตรงนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับที่ผมติดค้างด้านบนก็คือตรงนี้เราจะวิ่งแปคู่เราจะใช้แปนิ้วคูณนิ้วนะครับวิ่งคู่กันระยะห่างระหว่างแปคือ5เซนติเมตรระยะห่างระหว่างชุดก็คือไม่เกิน60เซนนะครับจะสังเกตนะครับว่าเราจะใช้แปทั้งหมด3ชุดนะครับวิ่งตลอดทางเลยแป3ชุดตรงนี้นะครับจะทำให้เหล็กเกิดความแข็งแรงเวลา service เวลาช่างขึ้นไปเหยียบขึ้นอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเกิดความแข็งแรงเพราะว่ามันถี่ส่วนหนึ่งก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะครับเพราะว่ามีแปคู่วิ่งระยะห่างการเว้นระยะช่องไฟก็มีส่วนสำคัญนะครับทำให้เกิดความสวยงามได้เนาะไฟตรงนี้นะครับเราใช้เป็นไฟกล่องสี่เหลี่ยมนะครับสีดำด้านนะครับซึ่งเข้ากับสีตัวเหล็กท่อที่เราเดินเราใช้เป็นสีขาวเป็นท่อกลมสีขาวนะซึ่งมันก็ตัดกับเหล็กเหมือนกันนะครับสวยงามจริงรายละเอียด detail ข้างบนประมาณนี้นะครับปัญหาที่ผมเรียนไปให้ทราบเมื่อตอนต้นก็คือเราจะวางเสายังไงเพื่อที่จะหลบเดนน้ำนะครับตรงนี้นะครับเป็นทางเดินของน้ำนะครับตรงนี้นะครับทางโครงการเนี่ยเขาเว้นจอยแยกส่วนระหว่างผนังกับพื้นคอนกรีตตรงนี้นะครับเพื่อตรงนี้มันต่ำกว่านะครับเพื่อที่จะเปิดน้ำแล้วมันก็จะเดนออกไป เราใช้ท่อนะครับ PVC ตัดครึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้น้ำไหลผ่านไป นะครับ ท่อ PVC ก็จะตัดครึ่งตรงนี้นะครับน้ำก็จะไหลผ่านไปในมุมนี้นะครับจะไหลไปถึงด้านหน้าตรงนู้นเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับเราก็มีท่อ PVC นะครับเพื่อที่จะทำให้น้ำเดนไหลผ่านออกไปปัญหาหลักๆก็คือเสาแผงตรงนี้แหละที่ผมเรียนให้ทราบตอนต้นคือจะตั้งยังไงในเมื่อเสาแผงตรงนี้นะครับพอตั้งไปแล้วเนี่ยมันจะติดกับทางเดินน้ำนะครับเราจึงเสริมนะครับข้างล่างเนี่ยเป็นเหล็กเพจเหล็กนะครับเสริมเพจเหล็กไว้ข้างล่าง นะครับแล้วก็เชื่อมกับตีนเสาตรงนี้นะครับเพื่อให้น้ำหนักมันโหลดลงตรงนี้ถ้าน้ำหนักไปโหลดลงตรงนี้เสาเหล็กมันก็จะไปขวางทางน้ำนะครับมันก็จะหนึ่งเลยคือมันจะไม่แข็งแรงและสองคือน้ำจะไหลผ่านไม่ได้นะแก้ปัญหานี่คือเราก็ใช้ประสบการณ์ในการทำงานค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเราเจอของพีโน่เนี่ยมาหลายโครงการเพราะว่าเขาจะเว้นจอยไว้อยู่แล้วนะครับในการตั้งเสาเนี่ยเราไม่สามารถกระเถิบเสาเข้ามาตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าขอบหลังคาเนี่ยจะต้องเสมอกับขอบตัวบ้านนะครับถ้าเราขยับเสาเข้ามาขอบหลังคาก็ล้นเข้ามาหลังคาก็จะไม่สวยเราก็จึงต้องขยับตัวเสานะครับเพื่อดัดแปลงเพจข้างล่างให้เกิดความแข็งแรงก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดน้ำก่อน ลื่น นะครับอันนี้เป็นนี่ต้องบอกว่าเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้ลูกค้าหลายๆท่านนะครับปูกระเบื้องหน้าบ้านนะครับแต่ถ้าคิดว่าตอนนี้งบประมาณยังไม่เพียงพอหรือคิดว่ายังไม่อยากปูนะครับก็เป็นคอนกรีตแบบนี้ซึ่งคอนกรีตแบบนี้เป็นคอนกรีตแบบขัดมันมันจะลื่นเวลาโดนน้ำเมื่อกี้ผมลื่นแบบไม่ได้ตั้งใจนะคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากปูกระเบื้องทางของเราเนี่ยก็จะแนะนำให้ว่าควรเลือกกระเบื้องแบบไหนเลือกกระเบื้องยังไงเลือกกระเบื้องที่รถเนี่ยสามารถมาจอดได้แบบไม่ลื่นและที่สำคัญคือรับน้ำหนักได้คลิปนั้นผมได้อธิบายวิธีการเลือกกระเบื้องไปแล้วนะครับสำหรับการเลือกกระเบื้องแบบพอร์ตเลนนะครับเป็นการเข้าไปรีวิวที่โฮมโปรเลยนะครับว่าควรเลือกกระเบื้องแบบไหนใครอยากดูก็สามารถย้อนไปดูได้เลยนะครับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้แล้วก็ถ้ายังไงใครสนใจก็สามารถ add ไลน์มาได้เลย ID ไลน์จะอยู่ใต้คลิปตรงนี้นะครับใครที่ add ไลน์ไม่เป็นนะครับก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับโทรได้ทุกวันทุกเวลาเลยนะครับเป็นก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณจริงสวัสดีครับ